ครับวันนี้ก็มาชมตาลต้นตัวผู้นะครับ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนการทำที่แตกต่างกันออกไปอีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจะให้ดูนะครับมีบางอย่างนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ที่ ที่ทางตาลนะครับ ในต้นตัวผู้นั้นก็จะมีการทำสัญลักษณ์ไว้ หลาย ๆ ทางให้ดูที่สองนี่ครับ จะมีสัญลักษณ์อย่าง เป็นรหัสนะครับ เป็นรหัสเรื่อง การ ขั้นตอนการทำนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสเห็นไหมครับ อันนี้เป็นรหัสนะครับ แล้วก็เป็นสูตรการทำตาลตัวผู้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีหนึ่งรองนะครับ ต้นนี้ จะเห็นว่า ตอนนี้ครับไอตัว เขาเรียกว่าปาดจนเข้าก้านแล้ว ปกตินะครับ เราจะปาดจากดอก ตาลที่มีลักษณะเป็น อย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เราปาดเลยดอกเข้าไปแล้วไปเข้าและเข้าระยะก้านนะครับ ซึ่งก้านอันนี้ยาวมาก อันนี้เรียกว่า ก้านนี้นะครับ ก็ใช้เวลามา ประมาณสองเดือนแล้วครับ ยังปาดไปได้เรื่อยๆนะครับ ปาดไปจน จนน้ำเลิกหยดนะครับ ก็ วันนี้ก็มาดู มาดูประมาณนี้นะครับ ก็ติดตามกันนะครับ เราจะมี อ่าเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์ในการขึ้นตาลกันให้เห็นกัน ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ